เออเป็นมวย โอ้ขวากับซ้ายแล้วครับคู่นี้นี่น้ำเงินนี่ ขวาออกนะครับแดงเนี่ย สายออกแล้วครับอ่ะก็ต้องมาดูแล้วครับว่าแม่ ทางมวยจะเป็นยังไง อ่ะรางวัลพิเศษที่ เจ็ดพัน ขวามาก็สายไปครับแต่ก็ยังไม่เต็มแข้งแล้วครับยังไม่ถนัด เอ่อต่อยหมัด โอ้จังหวะต่อยไม่เต็มหมัดครับ ศิวกร นี่เตี้ยล่ำเลยครับ
โดนซ้ายครับ ยังยิ้มครับ มีความสุขที่โดนตีนครับแบบนี้
อ่ะตอนนี้คู่ที่เจ็ดก็บนเวที
เทวดาน้อยวันนี้มาหล่อ
อ่ะยกที่สองก็โอ้ยจังหวะประสานแข้งกันเลยครับนี่อ่ะ วงโอ้ยมีศอกมาครับศิวกร ขวามาโอ้ยซ้ายครับศิวกรซ้ายมาสองแข้ง แอบรถบดก็มีทีบดักโอ้รถบดดู สาดแข้งขวาสกัดครับอ่าขยับมาโอ้ต่อยหมัด แอบแทงหมัดขวาแล้วก็เตะขวา ขวามา เอายังโต้ไม่ได้ก็ศิวกร ขวามา ศิวกรเดินใกล้ๆต่อยหมัดซ้ายครับขวาเออโอ้แทงเข่า ตีเข่าขวา หักมาเออจะขึ้นเข่าซ้ายไม่ทันนะครับนี่กรรมการแยกครับ นี่ผู้ตัดสินบนเวทีไพวันสมศรี ไปสายล่างครับศิวกร รถบด เอ ไปขวาไปยังโต้ไม่ได้อะ ขวาไปต่อยหมัดขวานี่เตะขวาต่อยขวาเลยครับโอ้ต่อย เออซ้าย โอ้หักเอาล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับนี่เอาแล้วครับ อ่ะเริ่มพองขึ้นแล้วครับไอ้เจ้าศิวกรยิ่งชกยิ่งพองแล้วครับตอนนี้ อ่ะ จังหวะเดินเข้าหาของศิวกรโอ้โดนแข้งขวาไปสองแข้งครับ แข้งขวาของรถเอเจ้ารถ
เนี่ยขวาไม่ถึงเอาซ้ายขยับ ขวาไปก่อนเอาซ้ายยังไม่ถึง รถบดสอปิ่นทองครับแดงน้ำเงินศิวกร เออไม่ต้องไปฟ้องครับระมัดระวังนะมวยกรรมการดูอยู่ ซ้ายศิวกรลูกพญาไกรภักดี ขวามาครับรถบด เออชักขาวโอ้มัด ซ้าย โอ้เล่นกันหนักๆเลยครับ โอ้ยัดซ้ายเอาตั้งไว้ หักอ้าวล้มทั้งคู่แม่รถบดไปอยู่ล่างครับ เอาขยับโอ้หมัดขวาเข้าซ้าย ขวาไปศิวกร รถบดของ คีบยัดขวาโอ้ดีที่เบรกทันนี่ต้องอย่างนี้ครับ น้ำใจนักกีฬาครับ นอกจากจะเก่งแล้วหัวใจต้องรอโดนหมัดน้ำกระจายเหมือนกัน อ่าเอา เออ บุกหนักแล้ว จากวังหินบุกหนักแล้ว เจ้าถิ่น เอาโดนหมัดอีกแล้ว รถบดแม่ดูแล้ว เออ เอา นับไปถึงแปดเอาว่าต่อ ศิวกรเอารถบดกัดฟันสู้ เอามัดเอา โดนหมัดขวา ลูกหนักศอกเสียบซ้ายโอ้โห เออไหวไหม ไหวไหมตึงตึงแล้วครับ